วันนี้ก็จะมาให้ดู พระคงนะครับ ซึ่งแบบว่าเซียนทั้งหลายนะครับ ชอบซื้อพระชาวบ้านไป แล้วก็เอาไปขายแพงๆอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ใช่พระของเราอะกำไร 5,000 หรือหมื่นก็เอาแล้ว จะไปค้ากำไรให้มันมากนักเลย สงสารชาวบ้านเขา ก็อยากใช้เงินเหมือนกัน ใครๆก็อยากได้เงินเยอะ แต่คุณซื้อเข้าถูกๆอย่างเช่นซื้อไป500-600ไปขาย 5-6 หมื่นอะไรเงี้ย ชาวบ้านเขาไม่ได้โง่หรอก แต่ก็ไม่ควรไปหลอกเขา ก็ควรให้เขากำไรเขาบ้างนะ นี่พูดตามความเป็นจริงอ่ะ ก็เล่นกันแค่บรรดาเซียนๆแค่นั้นแหละ ก็พูดยาก